ได้6 พูอีกแล้วพี่บ่าว
6 ภูอีกแล้วครับผม อย่า
สวยนะเนี่ย โอ้ยเร็วแท้ลูกค้าวะ
มาเร็วๆนะ เอาเพิ่มอีกครับจะได้ นั่ง
ลูกค้ามาทันเช้างอนเลยมันเร็วแท้แต่ลูกค้าวะ
<laughs> ตัดแนว
ลูกค้ามักนุ่มๆนุ่มๆนวลๆ
ครับ
FC เอสใจขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
แม่น้องนั่งขายอยู่หรือเปล่าให้หนูแววให้ไหมกล่อง
จ้าจ้าจ้า น้องก็มาถ่ายรูปหน้าร้านให้น้องสวยๆลูกเอาผ้าลงก่อนนะ ตอนถ่ายรูปนะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยเอาผ้าขึ้นปิด มันไม่สุกนะลูกบอกลูกค้านะ ต้องรอ 2-3 วันนะลูก
อ๋ อฟัง บอกว่า
140 บาทขึ้นไป140อะ
อยากซุกมากินหนาร้านพี่เลย ฝั่งนู้นเป็นสาขา2สำหรับลูกดิบ
ตานะไปคอมันสุกหมดเลยเหรอคอนั้นน่ะเนี่ย
กับเขาเอามันได้แล้วครับ
เหรอ
ข้อใหม่นี่แหละ
เหลือเยอะไหมตา เหลือเยอะไหม
ตามเก่ง
เหรอ
3 เข่ง ขนาดเอามาแล้ว4 เข่งนะเมื่อกี้เข็นมา
โอ้ยน้ำไก่เสร็จยัง
อย่าไปยากอย่าไปยากโอ้ยไปยากอย่างคนเลี้ยงไก่
ดู ดูวันเลยดูวันเลย
ดู <laughs> ครับ
วันไหนๆก็เหมือนเดิมนะลูกค้าเนาะวัน
ดูวันเลย
ครับ
ไหนๆก็เหมือนเดิมทุกวันอย่าไปซีเรียส
เสาร์วันอาทิตย์ เสาร์วันอาทิตย์อ่ะ
ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์สอนจันลา
ให้น้ำไก่วันจันทร์วันอังคารวันพุธ ยากกับเขายากกับเขา
ถึงน้องชายก็บอก
เรียบร้อยนะครับของ FC นะผม
ธรรมดา เออ
ขอบคุณ FC ด้วยนะครับเนี่ย
ถึงน้องชายก็
ครับ
ได้เปล่าเนาะ
บอก ป้าอย่างนู้นนี่นั่น มีหรอก รักแต่น้องตัวเองแหละ
ได้เปล่าเนาะ
นมในข้าว
ได้พอไหมบอกไปเลยนะคะ
ลูกนี้ได้ไหม
วันนี้นิ่มจ้ะ
นิ่มสุกครับเนื้อสุก
สองลูกก็ได้หนึ่งสุกกับหนึ่งหาม โอ้นิ่มมากค่ะ
เนื้อสุก
275 73 บาทจ้ะ
ตาช่างดิจิตอล
1273จ้า กำลังดีไม่ใหญ่มากเนาะ 5 โล 5 โล ค่ะ
คนไหลสด
แมนครับ
คนเลยสด
แผนกอัปเดตครับผม
สวยจ้ะชิมกันหน้าร้านเลยจ้าโอ้
คุณแม่บอกมาครับ
หวาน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 เช้าป่ะจ้า
หวานๆครับ อ่า
แซ่บป่ะจ้าแซ่บจ้าจ้า แต่หวานเนาะพี่เบ้า
แมนครับน้องเหลืองครับ
หวานบ่ลูกค้า
หวาน
สวัสดีค่ะ
บ่หวานขึ้นด้วยนะครับเนี่ย
คะ
เอากรอบนอกลูกไก่
ค่ะรอสักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะลูกค้าขาประจำมาอีกแล้วพี่บ่าว
<laughs> ครับ
เมื่อวานนี้ก็มา
ครับเมื่อวานนี้ก็มา โอ้
ตาโคเข่งปั๊บเนี่ยตา แต่เปลือก เนี่ย
ปูนแล้วเนาะ ปูนได้อยู่เนาะ
โอนได้อยู่ครับผมครับมองคุณแล้วครับสแกน
จ้า
ครับผม
ตาเหลี่ยม
แมนครับ สวยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะประจำแฟนมาแท้ความรักมือหน่อยเนาะ
ค่ะ
อู้เลยอยากกินน้ำเด้อตา
ปลาเยอะแน่นๆ แมนครับ
โอ้ รอบสองเอามาเติมอีกถูกดีก็รอบแรกของพี่บ่าว รอบแรกมันยังงามอยู่เนาะ
อ๋อครับ ว่ามันเริ่มลงแล้วนะครับเนาะ
แม่
ครับ
ได้ถุงมือเราแบบ กล้องถุงมือเราอะ
เป็นอ่ะ
อันนี้นุ่มใน
สวยมากเลยพี่บ่าว
ครับ
จ้ะ บอกเอาเลยสวยกว่าเมื่อวานนี้อีกไป
<laughs> ครับ
ชั่นใหม่
40 ค่ะ
<laughs> มาทุกมือกันครับ จัดไป
ปอกต่อเลยเหรอพี่บ่าว
แมนครับปอกต่อไม่รอแล้ว
ปอกต่อเลยปอกต่อเลยยาวๆเลย ขาประจำมาอีกแล้วเมื่อวานก็มา
ครับ
ได้ไหม
ลูกค้าทำเนื้อแบบไหนคะ
โอเคค่ะ
โอ้โห
สวยจ้ายิ้มเลยลูกค้ายิ้มนะคะก็ใจฟูเลยจ้า
ครับ มันนี่ <laughs> ครับ
พี่ฟ้าลุกขึ้นไปดูขยาย โทรตาม
ยังไม่กินกันอีก
เจ๊ไปกินข้าวพร้อมแล้ววะครับไปเติมพลังเนาะฮะ
ห้าม
ห้ามกินข้าวพร้อมป่ะครับห้ามกินข้าวโอ้โห
ห้ามห้ามห้ามทุกอย่าง ที่อื่นเขายังห้ามเจ็บห้ามป่วยนะที่นี่ห้ามกินข้าวด้วยนะ
ช่วง ห้ามกิน <laughs> เจ๊
แป๊บๆกินน้ำได้
ครับเจ๊ฟ้าไปเติมพลังหน่อยขอเวลาไปเติมพลังหน่อยแกลุยตั้งแต่เช้าอะครับ
เปลือกบางดีเนาะพี่บ้าวเนาะ
แมนครับ
งามๆทุกลูกเลย
สวนนี่มีแต่แบบนี้เลยนะครับเนื้อแบบเหลืองๆเลยครับ สวนนี้คัดทุเรียน ปล่อยทุเรียนได้สวยมาก
ที่มาของคำว่าพรีเมียม VIP
ครับ
ห้าคูณถูกห้าคูณ พอเบียดแล้วมาเปิดแล้วแล้วมาเปิดเบียดไป ลุงโทรตามพี่ฟ้าดิ
คัดเนื้อคัดเนื้อ
แบงค์แบงค์แบงค์
นายไปไหนล่ะ
อันนี้ 1163จ้ะ
แกะไป เดี๋ยวแม่ค้าหาให้นะแป๊บนึงนะคะ
อันนี้ลูกค้าจะปอกเองใช่ไหมหรือปอก
บอกเลยก็ได้ค่ะ
บอกเลย
ปอกตัวนี้ทำได้
เอากำลังดีคนหนึ่งได้ค่ะ
อันนี้มา
โอ้โทษทีนะลูกค้าโทษทีนะ
อันนี้เพราะว่าเราเป็นลูก
จ้ะ ลืมดูคิวพี่บ่าว
อ๋อไม่เป็นไรครับปอกแป๊บเดียวครับ
พี่คนนี้ลูก กำลังดีกรอบนอกนุ่มในจ้ะ
ดู
113จ้ะโอเคค่ะ
โอ้โห
สวยจ้า
โอ้โห
โอ้ลูกนั้นยังสวยเลยพี่บ่าว
เนาะ
จ้าจ้า ใหญ่ๆอ้วนๆเลย
สวัสดีค่ะ ทานเรื่องแบบไหนคะ
น่าทำไมอ้วนดีจังเลย
อืม
ขอบคุณค่ะลูกค้า
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
5 ภู ไม่น้อยหน้า6 ภูแน่นอน
อันไหนปอกแล้วแพ็คไว้เลยคุณตาเผื่อลูกค้าเป็นเนื้อล้วน จ้าจ้ายังไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้ดูเลย อันไหน
บอกว่าทันแล้ว
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นใจร้อนคุณปู่ประธานผู้ ก็พักไว้สิจ้า
<laughs> กลาง เดี๋ยวปอกอย่างเดียวได้สิครับฟังนั้น <laughs> อันนี้
ว้าว
โอ้ครับ
1,333 บาท อ๋อ คนนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะเอามันมี5 ภูคนนั้นจะเอา6 ภู
ครับ
มันไม่มีบอก 5 ภูก็จุกแล้วเอา5 ภูไปก่อน
ครับ ห้า ไม่ต้อง <laughs> ดีนะถ้าลูกค้าบ่ได้เบิ่งคลิป7ภูอ่ะ
โอ้ยกันนั้นตายฮะเจียว
ถ้าเบิ่ง
ลูกค้าเขาถามมาได้7 ภูบอกพี่บ้า
<laughs> 7ภู 7ภูเลยเหรอ หาภูก็จุกบ่ไหวแล้วครับเนี่ย ภูใหญ่ครับ
ไปเสียแล้วลูกค้า
ครับ แต่ละคิ้วโอ้โหครับ
มันน่ะ5 ภูตรงๆทุกภูเลยเนาะลูกค้าเนาะสวยมากเลย
ครับ
สวยมากเลยโดนแซงคิวไป1คิวด้วย
<laughs> สวย ครับ
สงสัยพระเจ้าเอาลูกนี้ให้
พระเจ้าก็สร้างมาคู่กันรอหนูไง
<laughs> ครับ ครับนี่สวย
งามจ้า
เรียบร้อยพูดอ่ะ2 กล่อง ลูกค้าก็สวย
โอเคค่ะ
เรียบร้อย ร้อยเอาครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ
ไอเราก็กลัวทางนี้จะเสียใจเพราะว่า
กับร้าน ครับ
ข้าวบอพี่เบา
ขีด5959เนื้อล้วน
ให้ทานเอาให้ทาน
ช่วงโปรโมชั่น59นะครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้ตรงนี้ก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคนคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน แพ็คหน้าร้านขึ้นแทบไม่ทันนะครับผม
โอ้นุ่มในไก่ฉีกนุ่มในไก่ฉีกจุกๆไปเลย
ขึ้นไม่ทันเลยนะครับเนี่ยเพิ่งได้ปอกแพ็คนะครับเนี่ย ยั่วๆ